สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่เว็บ LSM เก้าสิบเก้า กันนะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกมดีๆให้ทุกคนได้รู้จักแล้วก็ลองเล่นกันนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมารีวิวเกมในค่ายของ Skywin นะครับก่อนอื่นเราต้องเติมตังเข้าระบบนะ วันนี้เราได้งบ หนึ่งพัน บาทนะครับ เติมตังเลย โอเค มาหาเกมดีกว่า โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิวเกมนี้นะครับผม Aztec Reel นะฮะ โอเค กดปุ่มเล่นเกมเลยครับ มาแล้วเข้ามาหน้าของเกม Aztec Reel นะฮะ อื้อหือเป็นทีมธีม อ่า แบบอารยธรรม Aztec โบราณเนาะนี่ ใช่เลยนี่มาดูที่ราคาแจก Future Money Reel กันดีกว่านะ โอเค ตามนี้นะฮะ เยอะเกินไป มาแล้วปุ๊บ ไป อ๋อ ถ้าได้หอคอยเนี่ยจะได้มา free spin แปดครั้ง โอเคฮะ เออ อันนี้ก็มีคำอวยพรแล้วเนาะ ขอให้โชคดี จัดไปแล้วนี่งบ ลดก่อน ที่ยี่สิบห้าบาทแล้วกันวันนี้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วยี่สิบห้าบาทค่อยๆเล่นไปฮะ นี่ กราฟิกสวยมาก เห็นไหมครับกราฟิก ดู background แล้วแบบมีมนต์ขลังนะฮะ เอ้า เกือบมาแล้วหอคอย เอ้า อ่า เกิดอะไรขึ้น อ่า ยี่สิบแปดบาท โอเค เปิดโทโบนะฮะ เพื่อไวขึ้น อัตโนมัติ อ่า เฮ้ย อ้าว เอาแล้ว จัดไปฮะ ปึ๊บ นี่ กดอีกที เออ นี่เป็นฟิว feature ของเกมนะถึงว่าฟิลเตอร์นะ ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆให้เราได้สนุกกันหน่อยถือว่าเกมนี้โอเคนะ มา เท่าไหร่ ห้าร้อย เอ้ย จัดอีก ปึ๊บ อีกทีนึง นิ่งเลย อัตโนมัติอีก อัตโนมัติครับ อีกสองครั้ง อ้าว พันห้า อีกครั้งนึง อีกสองครั้งนี่หว่า อ่า จัดไปฮะ ปึ๊บ เออ มีหัวเสียงหัวใจเต้น ครั้งสุดท้าย เอ้ย มันต้องได้แล้วจังหวะนี้ อ่า เรียบร้อย เท่าไหร่เนี่ย ปึ๊บ พันหนึ่ง เฮ้ย พันห้า พันเจ็ด พันแปด สองพัน โอ้โห สองพันห้า รัวๆ คือ โอ้โห เกมนี้โคตรเจ๋ง Aztec Reel นะทุกคน ผมแป๊บเดียวผมได้แบบ โอ้โห โอ้โห Aztec reel ผมเล่นแป๊บเดียวเงินกระจุยกระจายทุกคน เป็นยี่สิบห้าบาทเองนะ ไม่เล่นเยอะเลยนะ โอ้โห ถือว่ามันมันผมมารับเงินฟรีทุกคนโคตรเจ๋วสี่พันเก้าอ่ะคิดดูดิ ใช่ไหม อะไรเอาสองพันสี่เหรอเอาไป สองพันสี่นะฮะเออเอายังเหรอ มีไม่จบ โอ้โห มินิอะไร มันไม่จบนะ เพิ่มอีกฮะ สองพันห้าโอ้ โหมานั่งดูเอฟเฟกต์เงินกระจุยกระจาย สามพัน โอ้โห สามพันเจ็ดหมดยัง อ่าจบแล้ว โอ้โห ถือว่าเอฟเฟกต์เกมเมื่อกี้ถือว่าแจ๋วมากคือแบบยี่สิบห้าบาทผมเล่น bet ยี่สิบห้าบาทผมได้มาสามพันเจ็ดถือว่าโคตรเยอะโคตรดีเลย เอาแรกแล้วเหรอ <laughs> โอเคก็นี้ก็ฝากเกมนี้นะครับ Aztec reel นะฮะเป็นเกมที่เจ๋งมากใครที่ชอบ ในเรื่องของออเดอร์ทำ Aztec เนี่ยเกมนี้เหมาะมากครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ไว้นะครับ สวัสดีครับ